ชุมชนอิ่วเมี่ยนเนี่ยนะครับเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่อพยพมาจากอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรนะครับซึ่งมีประวัติอันยาวนานนะครับเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีอัตลักษณ์ที่น่าสนใจนะครับมาอยู่ในภาคใต้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า สืบเนื่องจากนโยบายการปิดป่าประกาศเป็นเขตอุทยานแห่งชาติซึ่งพี่น้องชาวอิ่วเมี่ยนหลายคนก็ไม่มีที่ทำกินก็เลยอพยพมาอยู่ที่นี่บ้านในกรังนะครับ
ชนเผ่าอิ่วเมี่ยนเนี่ยจริงๆเราอยู่ที่ภาคเหนือเมื่อหลายสิบปีก่อนนะครับคือรุ่นผมรุ่นหัวหน้าเผ่าอาเซงเนี่ยเกิดที่เชียงคำจังหวัดพะเยา
ซึ่งเมื่อก่อนเรามาถึงที่นี่เราบุกเบิกแล้วก็ปลูกกาแฟโดยปลูกกาแฟอย่างเดียวพืชเดียวพืชพืชเชิงเดียว
ความพิเศษของกาแฟอิ่วเมี่ยนก็คือ เราคัดเมล็ดสีแดงลอยน้ำแล้วก็เอาเมล็ดที่จมน้ำครับที่ เมล็ดที่ลอยน้ำแล้วก็เอาออกคือเราทุก ทำทุกขั้นตอนตั้งแต่การปลูกแล้วก็การคัดเมล็ดแล้วก็ การคั่ว คั่วเสร็จเราก็เอาไปบดเป็นผง แล้วก็ชงนะครับคือถ้าเรา คั่วเสร็จใหม่ๆเอาไปบดแล้วเอามาชงมันก็ได้จะได้รสชาติ อีกแบบหนึ่งครับ คนที่ได้รับการสำรวจแล้วจะได้ประทานเหรียญคือรับรองว่าเขาได้รับการสำรวจแล้วรุ่นพ่อรุ่นแม่ได้บัตรประชาชนเขาเรียกกลุ่มเราว่ายังไงรู้ไหม ชาวไทยภูเขา
Dream up a world of pirates.
เราอาศัยอยู่ในพื้นที่สูง เราจะทำเสื้อผ้าของคุณผู้หญิงออกมามีทั้งไหมพรมที่ ถักเป็นเส้นมาปกคลุมคอและไหล่แบบนี้นะครับ
Sweet home, where the ships must go to get all cleaned up and put away.
ข้าวต้มมัดที่ของชาวอิ่วเมี่ยนที่ทำนี้ก็ใช้สำหรับไว้เวลาไหว้เจ้าวันศาสตร์จีนแต่ดั้งเดิมโบราณ สมัยเด็กๆเราจะได้กินขนมอันนี้ก็คือช่วงศาสตร์จีน ถ้านอกเหนือจากนั้นเราก็คือ ไม่ค่อยทำกินกัน
เมื่อก่อนรุ่นปู่รุ่นย่า พอปีใหม่เขาไม่มีอะไรเป็นของขวัญเราอยู่บนพื้นที่สูงไม่มีของขวัญอะไร เราใช้ไข่ไก่ ย้อมสีแล้วมาอวยพรปีใหม่กันแล้วแต่ว่าเราจะพูดอวยพรปีใหม่ขอให้เป็นคำที่ดีๆให้เจริญรุ่งเรืองอะไรต่างๆใครจะพูดยังไงก็ได้
ต้มประมาณสักครึ่งวันในวันเพื่อให้มันมีสีออกก่อน ออกสีแล้วก็ค่อยๆมาต้มก็ค่อยๆอุ่นๆแล้วก็ค่อยๆมาต้มย้อมไข่ทีนะมาย้อมไข่ต้มย้อมไข่
ครับอันนี้คือ อาหารอีกชนิดหนึ่งของ ชาวอิ่วเมี่ยนคือว่าอาหารตัวนี้คือ ทำด้วยหมูสับ หมูสับแล้วก็ปรุงเครื่อง แล้วก็มาห่อด้วยกาแฟห่อด้วยกาแฟแล้วก็เอามาทอด
วิทยาลัยชุมชนเองเนี่ยนะครับโดยผมและก็คณะเนี่ยเราเข้ามาศึกษาทำความเข้าใจกลุ่ม ชาติพันธุ์อิ่วเมี่ยนเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับก็สิบกว่าปีที่เราดำเนินการมานะครับเราเห็นว่าสิ่งดีๆที่พี่น้องอิ่วเมี่ยนเนี่ยพยายามรักษาไว้เนี่ยนะครับสามารถนำไปสู่การสร้างมูลค่าเพิ่มได้ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมหรือการทำกิจกรรมสร้างสรรค์อื่นๆนะครับก็ในนามของวิทยาลัยชุมชนนะครับก็มาขับเคลื่อนร่วมกับทางพี่น้องอิ่วเมี่ยนนะครับและ คิดว่านะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะสื่อสารออกไปยัง คนทั่วไปนะครับให้เห็นถึงศักยภาพของชุมชนและก็อาจจะเป็นชุมชนต้นแบบนะครับที่เรานำมาทำเป็นศูนย์การเรียนรู้นะครับศูนย์การเรียนรู้วิถีชีวิตชุมชน นะครับเพื่อให้ เด็กเยาวชนหรือแม้แต่ผู้สนใจทั่วไปเนี่ยนะครับได้มาเรียนรู้นะครับได้มาทำกิจกรรมที่นี่นะครับซึ่งเป็นบทบาทหลักของวิทยาลัยชุมชนนะครับที่เราพยายามดำเนินการนะครับ
เรียนรู้ร่วมกันสร้างชุมชน